อีก500 m, เมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะ้ากูมีเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสริบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวโอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงไงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงน,นี่สิมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้วึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ไอซิลีมึงทำกอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกปุ้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิลีถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไมเอา้านียอะไรมาด่ากูเนี่ยมาวะเนี่ยมึงเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่เหรอมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ยสิริก็มีหัวใจนี่ยไงซิี่นี่น่าละเขาถึงไปฟ้องสิริกันเป็นอย่างี้นี่เองเป็นไรแล้ววะพูดดีๆนะบักคูพียัง